ครับ สวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแมซี Uc พระโคซิ่งเลดด้วยครับ สำหรับเสาร์มื้อนี้ทางคอกกา มาเปิดราคางัว ชุดเมื่อวานเนี่ยครับพี่น้องว่านมันบ่ชัดปานใดเพราะว่าฝนมันตกมันหยังก็เฝ้าทายน้ำครับมื้อนี้ออกคอกได้แล้วครับ มาเปิด มีอยู่สี่ตัวครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเปิดตัวแรกกันนะครับพี่น้องจับคู่กันครับ ตัวนี้เป็น แม่แยกลูกพร้อมผสมครับเพิ่งได้ลูกมาหนึ่งตัวครับ สูงร้อยสามสิบบวกด้วยครับตัวนี้ครับโค้งสวยครับ เป็นเล่บามันครับตัวนี้ครับเป็นเล่มันครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับเตรียมตัวสวยครับ หน้าเขาดีครับ สูงร้อยสามสิบบวกด้วยครับตัวนี้ครับ ให้เห็นรอบๆเลยครับ ผมจับคู่ให้ครับตัวแดงนี่ครับพี่น้อง ตัวแดงเป็น แม่สาวพร้อมผสมนะครับพี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมสูงร้อยยี่สิบห้าบวก เป็นไทยกลางบามันผ้าครับ อันนี้พร้อมผสมนะครับพี่น้องตัวนี้ครับ ไปไปลูกไปไป นี่ครับ เปิดในราคา สามหมื่นแปดพันครับพี่น้องกลมๆครับ ตัวแดงครับตัวแม่แยกลูกขาวด้วยครับสามหมื่นแปดพันบาท นี่ครับ ถ้าแยกผมคิดตัวละสองหมื่นนะครับพี่น้อง ถ้าแยกคิดตัวละสองหมื่นครับ นี่ครับพี่น้อง แม่ขาวกับแม่แดงนะครับ สามหมื่นแปดพันบาทตัวแดงเป็นงัวโบยเครื่องดำนะครับพี่น้อง ตัวขาวเป็นแม่แยกลูกความผสมหนาเขาสวยครับ สามหมื่นแปดพันบาทได้งัวสองตัวครับพี่น้องคุ้มค่าครับเปิดรถแพงครับ ตัวแดงก็สวยครับตัวแดงเป็นงัวโบยเครื่องดำครับมีน้ำมีเรื่องหนังหนาดีอยู่ครับ สามหมื่นแปดพันบาทครับ ผู้ใดไว้ผู้นั้นใดนะครับพี่น้อง จองปากเป้าได้ปากเป้าครับจองปากเป้าถ้าว่าไปส่งผมก็ไปส่งครับ ถ้าว่าจองแล้วเอานี่ผมไปส่งให้ก็ก็ ก็ปิดปิดเลยไหมครับ ผู้ลงคนจองแล้วก็ถามมาเมืองสองสามมือผมบางที่เงินมันหมุนมันก็รอบบ่ได้นะครับพี่น้องก็เข้าใจทั้งคอกน้ำเนี่ยครับคอกเขามันเป็นคอกน้อยๆครับพี่น้องเงินทุนบ่หลายครับ ก็อยากขายออกขายออกเลยครับ กำไรก็บ่ได้เอาหลายเด้อครับพี่น้อง ตัวแดงแม่สาวพร้อมผสมสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ ตัวขาวสูงร้อยสามสิบบวกแม่แยกลูกครับเปิดสามหมื่นแปดพันครับสองตัวครับ สามหมื่นแปดพันบาท บัดนี้มาเมืองแม่ท้องครับ ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกสี่เดือนนะครับเป็นงัว เครื่องดำกันครับติดโบดเครื่องดำเป็นงัวโบดเหรอครับพี่น้องชิมหูดำอยู่ครับแข้งขาดำ นี่ครับ นี่ถ่ายลำลามหนังหนาๆครับ ท้องสี่เดือนทับตัวพอบามันนะครับ เป็นงัวโบดเครื่องดำครับ เปิดในราคาสองหมื่นหกพันครับมื้อนี้เปิดสองหมื่นหกพันครับมาคู่กับแม่ท้องแม่นี่แม่นี่ท้องห้าเดือนครับลูกตัวที่สองในท้องครับ แม่นี่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองนะครับแม่นั่นสูงร้อยยี่สิบห้าบวก ไปหาร้อยสามสิบนี่แหละครับ นี่ครับลำลามหนังหนาๆครับง่วง่วอ่างครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เปิดสองหมื่นหกพันเงินครับถ้ายกสองตัว ยกสองตัวแม่ท้องนี่ ผมคิดห้าหมื่นครับพี่น้อง ห้าหมื่นกลมๆเลยครับ นี่ครับตัวนี้ประกันท้องให้ห้าเดือนครับทางคอครับ สำหรับทางคอก็มีโปรโมชั่นส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรเลยครับพี่น้อง ส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรพิกัดกะตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ หรือผู้ใดบ่สะดวกมาชมตัวจริง ก็พิมพ์เพิ่มเพื่อนผมมาทาง เฟซบุ๊ก พิมพ์คำว่าคอกงัวมูลแม่สี Ucพระโคซิ่งร้อยเอ็ดของเฮาเด้อครับพี่น้องเราทัก message มาได้ครับ ย้ำอีกทีเด้อครับพี่น้องถ้าว่า ปิดปิดก็คือปิดไหมครับถ้ามันจงบ่เสียโอกาสผมบ่เสียโอกาสคนอื่นเพิ่นเรียกไหมครับ จนเมื่อคืนนี่มีแต่คนโทรมาว่าปิดปิดบัดนี้ฮอดยามสิไปส่งบัดว่าเงินบ่พร้อมจังซั่นจังซี่ผมก็บ่ได้ว่าหยังครับพี่น้องแต่มันเสียมันเสียโอกาสการค้าขายเนาะครับ การค้าขายเขาเฮาก็อยากขาย ผู้อื่นเขาก็อยากซื้อจังซี่นะครับพี่น้องพอราคาบ่แพงครับ ย้ำอีกทีนะครับแม่แดงกับแม่ขาวแยกลูกนะครับแม่แดงกำลังย่างไปกับแม่แม่สาวทอง กับแม่ขาวแยกลูกนี่สามหมื่นแปดพันครับพี่น้องคุ้มค่าแสนคุ้มครับ สามหมื่นแปดพันส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตร แม่นี่เป็นลูกตัวที่สองในท้องนี่ครับลูกตัวที่สองในท้องท้องห้าเดือนท้องพ่อบามัน นี่ครับ แม่นี่จับคู่กับแม่สาวท้องแรกนี่ครับแม่สาวท้องแรกกับงัวโบดเครื่องดำครับ เท้าสองตัวห้าหมื่นครับพี่น้อง ห้าหมื่นส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ นี่นะครับ ถ้าแยกผมคิดตัวละสองหมื่นหกด้วยครับพี่น้อง ตัวแม่ท้องนะครับ ตัวแดงกับตัวขาวถ้าแยกคิดตัวละสองหมื่นครับถ้ายกสามสิบแปดครับ คุ้มค่าพี่น้องราคาบ่เกินจริงครับ ผมจัดจัดส่งถึงคอกถึงเก็บเงินนะครับพี่น้องว่าจะตัวจะต้มกันครับบ่แม่นว่าโทรสั่งไปฮอดหรอว่าบ่เอามัน มันเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่างไหมครับพี่น้อง ทั้งค่ารถค่าน้ำมันทั้งค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับ มันเสียหลายอย่างครับพี่น้องก็เห็นใจผู้ขายน้ำครับต่างคนต่างเห็นใจกัน ผมขายแพงผมก็ย่านพี่น้องตีผมว่าขายแพงผมก็ขายบ่แพงครับส่งให้ฟรีพร้อม นี่ครับมันได้บ่หลายดอกซุมือครับ อย่าไปคิดว่าเขาเสียกำไรหลายคอกใดก็ได้บ่หลายดอกครับพี่น้องเอ้ย คนหูจักราคากันเหมือนครับซุมือครับ นี่ครับแม่แดงกับแม่ขาวแยกลูกสามหมื่นแปด อันนี้แม่ท้องสี่เดือนสาวท้องแรกง่วงโบดเครื่องดำ คู่กับแม่นั่นคู่กับแม่โบดแม่ดำแม่เครื่องดำติดโบดนั่น ยกหาหมื่นครับแม่นั่นท้องหาเดือนนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ